สวัสดีครับขอบคุณพี่หยองลูกหยีนะครับปรบมือดังๆให้กับพี่หยองลูกหยีนะครับ สบายดีไหมครับ ชอบบ้านใหม่เราไหมครับ ก็นี่ก็เป็นการต้อนรับในวันสำคัญวันหนึ่งผมได้รับมอบจากทางผู้ใหญ่นะครับให้คุยเรื่องเกี่ยวกับความสำคัญของวันวิสาขบูชาสั้นๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะ วันนี้สิรินทามาเต็มวงพี่น้องอยากชมไหมครับ นึกไปถึงนะครับว่าตอนนี้เที่ยงคืนแล้วก็ยังมีพี่น้องนั่งอยู่ด้านหน้าแน่นขนาดทีเดียวนะครับเนื่องในวันวิสาขบูชาวันนี้ก็เป็นวันสำคัญวันหนึ่งตรงกับวัน15ค่ำเดือน6นะครับก็เป็นวันที่ ตาม ที่บันทึกไว้ก็หมายถึงว่าวันที่พระพุทธเจ้าทรงประสูติตรัสรู้แล้วก็ปรินิพพาน ในความหมายนี้ก็มี2ส่วนนะครับส่วนที่เป็นความหมายในเชิงของสิ่งที่เรียกว่า ภาษาคนกับภาษาธรรมภาษาคนวันเกิดก็คือการเกิดมีชีวิตอยู่ขึ้นมาการตรัสรู้คือการเข้าใจอะไรบางอย่างเข้าใจหลักธรรมะ อนุตตรธรรมนะครับหรือว่าการตรัสรู้การเข้าใจถึงแก่นแท้ความจริงของธรรมชาติได้แล้วการนิพพานเนี่ย ในความหมายที่เป็นภาษาคนก็คือหมายถึงอาจจะหมายถึงการดับขันธ์การลาลับดับโลกนี้ไปแล้วในความหมายที่คนเข้าใจกันทั่วๆไปเพราะฉะนั้นก็พูดง่ายๆคือ ในความหมายของภาษาคนคือวันเกิดมีชีวิตอยู่วันเข้าใจความจริง แล้วก็วันตายนะครับแต่ในความหมายของทางธรรมะนะครับก็จะมีอีกหนึ่งความหมายซึ่งก็มีความสำคัญมากคือจะหมายความสั้นกว่า ความหมายแรกความหมายแรกเนี่ยนับเป็นช่วงชีวิตช่วงเวลาเกิดก็นับจาก มีชีวิตนับหนึ่ง พอตรัสรู้ท่านตรัสรู้ที่อายุ35นะครับแล้วก็นิพพานที่อายุ80นี้เป็นต้นนะครับก็ห่างกันมีระยะเวลา 35-45 ปีนะครับแต่ในความหมายทางธรรมเนี่ย ซึ่งเป็นความหมายที่น่าสนใจกว่าอันนี้เป็นการอ้างอิงความหมายโดยท่านอาจารย์พุทธทาสภิกขุด้วยนะครับท่านก็หมายความว่าจริงๆแล้ววินาทีที่ตรัสรู้ นะครับเป็นพระพุทธเจ้าวินาทีนั้นต่างหากที่ควรจะนับว่าเป็นวินาทีแห่งการประสูติเพราะว่า ถือเป็นการเกิดขึ้นของผู้ที่เป็นพระพุทธเจ้าจริงๆ วินาทีที่เกิดเป็นมนุษย์ขึ้นมาหรือมีชีวิตเกิดขึ้นในความหมาย ทางโลกเนี่ย ยังไม่สามารถนับว่าเป็นพระพุทธเจ้าได้เพราะว่าเป็นการเกิดขึ้นของเจ้าชายสิทธัตถะ และในขณะเดียวกันวินาทีที่ตรัสรู้เช่นเดียวกันนั่นเองก็จะนับว่าเป็นวินาทีแห่งการปรินิพพานคือการดับไม่เหลือของกิเลสนะครับ ด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นในความหมายของวิสาขบูชาที่เราจะต้องทำความเข้าใจก็คือหนึ่ง วินาทีแห่งการเข้าใจโลกหรือการตื่นรู้เข้าใจความจริงแห่งชีวิตได้เนี่ยเป็นวินาทีที่สำคัญที่สุดซึ่งมนุษย์ทุกคนสามารถที่จะเข้าถึงวินาทีนั้นได้เช่นเดียวกับพี่น้องมวลมหาประชาชนถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดขึ้นก็คือ มันจะต้องมีช่วงเวลาหนึ่งที่พี่น้องตกผลึกจริงๆว่า เรามาต่อสู้เพื่ออะไร เราทำไมเราถึงรับไม่ได้กับสิ่งที่เรียกว่าระบอบทักษิณคือมันโกงกินจนเรารู้เลยว่าบ้านเมืองเราจะหายนะอย่างไรถ้าเราขืนปล่อยเป็นแบบนี้วินาทีนั่นแหละคือวินาทีแห่งการตื่นรู้แต่วินาทีแห่งการตื่นรู้นั้นยังไม่พอเท่ากับวินาทีแห่งการตัดสินใจว่าเอาละต่อจากนี้ตายเป็นตายเราจะสู้จนกว่าชัยชนะจะเป็นของมวลมหาประชาชนนั่นคือวินาทีที่สำคัญที่สุดในชีวิตของพวกเราครับพี่น้องครับ ฉันใดก็ฉันนั้นนะครับต้องการจะสรุปว่าวินาทีแห่งการ ตกผลึกทางความคิดแล้วก็การทำเข้าใจเนี่ยมัน อาจจะไม่ได้มีในทุกๆคนที่ทำได้แต่ถ้าสามารถประคับประคองให้วินาทีนี้มันมีอยู่ต่อเนื่องนะครับแล้วก็มีมากขึ้นเรื่อยๆประเทศไทยจะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญอันนี้เป็นการเชื่อมโยงความหมายของวินาทีแห่งการ enlightenment หรือการตรัสรู้หรือการเข้าถึงธรรมะนะครับ อาจจะไม่ได้หมายความถึงธรรมะที่สูงขึ้นไปจนที่สุดเหมือนแบบพระพุทธเจ้าแต่อาจจะหมายถึงหลักคิดที่เราเข้าถึงว่า เอาละฉันจะต้องสู้ฉันจะต้องออกมาเป็นจิตสำนึกที่ฉันจะต้องบอกกับตัวเอง นะครับซึ่งในหลัก ของการ เขาเรียกว่าสัมมาทิฏฐิจะเกิดขึ้นได้เนี่ยจะต้องอาศัย2ปัจจัยซึ่งผมคิดว่าก็จะเป็นสิ่งที่จะช่วยทำให้ความหมายของการใช้ วันสำคัญในทางพุทธศาสนาคือวันวิสาขบูชาเนี่ยและความเข้าใจในความหมายของวันนี้ด้วยเนี่ยก็จะมีความหมายมากขึ้นก็คือ มี2ส่วนนะครับหนึ่งก็คือสิ่งที่เป็นการคิดอย่างแยบคายเรียกว่าโยนิโสมนสิการและก็อันที่สองคือเป็นเสียงที่ บอกโดยคนอื่นๆเพราะบางทีเราคิดเองเราอาจจะมีบางทัศนคติที่เรา หลงตัวเองหรือเชื่อตัวเองมากเกินไปแต่ถ้ามีคนอื่นที่เราเชื่อถือได้บอกเราซึ่งมันก็ต้องสองอันนี้ต้องคู่กันคือเราต้องฟังเสียงของคนอื่นที่เราก็เรียกว่าปรโตโฆสะคือฟังเสียงจากของคนอื่นด้วยขณะเดียวกันก็เกิดโยนิโสมนสิการคือคิดเองด้วยทำคู่กันไปเพราะว่าคนส่วนมากก็อาจจะเลือกทางหนึ่งทางใดเช่น ฟังคนอื่นพูดมากๆโดยที่บางทีไม่คิดก็เชื่อไปหรือคิดเองคนเดียวมากๆโดยที่ไม่ได้ปรึกษาใครนะครับแต่ว่าถ้าเราทำสองอย่างนี้ไปพร้อมๆกันคือเรามีกัลยาณมิตรคือมวลชนมวลมหาประชาชนมวลมหาปัญญาชนคือคนที่มีปัญญามีความคิดความอ่านมาช่วยกันร้อยเรียงความคิดแล้วก็สิ่งที่สัมผัสในความจริงที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองเราในช่วงที่ผ่านมาของรัฐบาลชุดนี้เนี่ยมันทำให้เราเห็นความทุกข์เห็นความ เลวร้ายของ การดำเนินนโยบายประชานิยมมากขึ้นทำให้หลายคนรู้สึกอยากจะดิ้นรนหาทางหลุดพ้นจากความทุกข์ก็เป็นไปได้อันนี้ก็คือข้อสรุปง่ายๆนะครับว่าการต่อสู้ของสิ่งที่เรียกว่ามนุษย์สิ่งที่เรียกว่าความเป็นธรรมะ ที่เราพูดกันอยู่เสมอว่าธรรมะย่อมชนะอธรรมเวทีนี้เราเป็นเวทีแห่งคุณธรรมความดีเนี่ยแต่ถ้าเราเข้าใจความหมายที่ลึกซึ้งไปกว่านั้นคือว่ามันก็เกิดจากการปลุกจิตสำนึกของเราขึ้นมาให้มี ความรู้ความเข้าใจอย่างแท้จริงว่า ทางปัญญามันคืออะไรทางโลกคืออะไรทางบ้านเมืองคืออะไรทางการเมืองคืออะไรทางกฎหมายคืออะไรทางรัฐศาสตร์การเมืองการปกครองคืออะไรนะครับแล้วเราก็ค่อยๆมองภาพรวมๆว่าทำไมเราจึงพยายามเรียกร้องให้มีการปฏิรูปเพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นมากกว่าการที่เราจะยอมจำนนกับ อำนาจของนักการเมืองซึ่งวันนี้ก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับผมก็ไม่แปลกใจว่าการเลือกตั้งเนี่ยมันจะต้องเกิดขึ้นแน่นอนแต่ว่าจะช้าจะเร็วเนี่ยขึ้นอยู่กับกำลังใจและพลังใจของเราในการยืนหยัดต่อสู้ในประเด็นนี้ของพวกเรานะครับเพราะว่าท่านสวรสนาโตสิตกูลเนี่ยนะฮะซึ่งถือว่าเป็นสวน้ำดีท่านหนึ่งของประเทศไทยเป็นสวกรุงเทพมหานครเพียงหนึ่งเดียวนะครับที่ได้รับการเลือกตั้งและก็ชนะขาดนะครับท่านได้กล่าวไว้ว่าการเลือกตั้งในสถานการณ์ปัจจุบันเนี้ย มันไม่ใช่การคืนอำนาจให้กับประชาชนแต่เป็นการคืนอำนาจให้กับนักการเมืองครับพี่น้องครับ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าถ้าเราไม่มีการปฏิรูปประเทศซะก่อนนะครับ วิธีการระบบระบอบเดิมเนี่ยมันมีเครือข่ายมี network มีหัวคะแนนมีช่องทางในการใช้งบประมาณและงบประมาณเงินแผ่นดินที่เขาสูบ ไปจากแผ่นดินไทยสูบไปจากพี่น้องประชาชนทั้งชาติเนี่ยมันมากมายเพียงพอที่จะจับจ่ายใช้สอยอย่างสุขสบายเพื่อให้เขากลับมาสู่การมีอำนาจแบบเดิมๆได้ เพื่อเรารู้เท่าทันสิ่งเหล่านี้เนี่ยหน้าที่พวกเราคือต้องช่วยกันบอกต่อทำหน้าที่เป็นคือเราเข้าใจสิ่งเหล่านี้ชัดเจนขึ้นคือคิดให้ตกผลึกแล้วเราก็มีหน้าที่ไปบอกต่อคนอื่นๆด้วยเพราะมิฉะนั้นแล้วยังมีคนอีกมากมายเช่นเดียวกันที่ยังรู้ไม่เท่าทันหรือยังอยู่ในกระแสความมืดบอดหรือว่าหลงงมงายอยู่นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือสิ่งที่ต้องการจะบอกว่าภาวะแห่งการตื่นรู้ภาวะแห่งการตรัสรู้ภาวะแห่งการเข้าใจในสิ่งที่เป็นความจริงเนี่ยนะครับมันมีอยู่ได้ในมนุษย์ทุกคนแต่ว่าไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆมันต้องอาศัยหลายๆปัจจัยนะครับหนึ่งในนั้นก็คือปัจจัยแห่งการเป็นเพื่อนที่ดีมีเพื่อนที่ดีบอกต่อกัน ก็อยากให้กำลังใจพี่น้องมวลมหาประชาชนนะครับในการที่จะบอกต่อความดีความจริงเหล่านี้นะครับแล้วก็หลายคนก็รู้สึกว่า อย่างผมคนหนึ่งก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไม เราสู้มาตั้งนานแล้ว ทำไมคน บางกลุ่มอย่างคนเสื้อแดงเนี่ยยังไม่เข้าใจสิ่งที่เราสู้อยู่นะครับแล้วก็ยังไม่เห็นว่าอยากจะมาร่วมกับเราหรือเขาเห็นว่า สิ่งที่เขาทำเนี่ยมันถูกต้องกว่าเราต่างคนต่างก็ยึดถือมองกันคนละมุมเขามองว่าการเลือกตั้งเป็นประชาธิปไตยแต่เรามองว่าการปฏิรูปโดยมวลมหาประชาชนเนี่ยเป็นประชาธิปไตยและถามว่าใครถูกใครผิด เขาก็ไม่ได้คิดผิดแต่เขาคิดในระบบเดิมๆที่มันมีมาต่อเนื่องแล้วก็จริงๆแล้วเขาคิดอยู่ในกรอบที่ผมคิดว่าเป็น เขาเรียกว่าบริบทที่แตกต่างกันเช่นต่างประเทศเนี่ยการเลือกตั้งมันจะสะท้อนความเป็นประชาธิปไตยก็มี3เงื่อนไขหนึ่งก็คือไม่มีการซื้อเสียง ขายเสียงขายสิทธิ์เลย นะครับไม่มีการซื้อเสียงขายสิทธิ์เลยแล้วก็อันที่2คือ นโยบายของแต่ละประเทศหรือที่ใช้เนี่ยก็ ถูกวิเคราะห์วิจัยแล้วว่าเป็นประโยชน์ที่ยั่งยืนมีทั้งแก้ปัญหาเฉพาะหน้าระยะกลางและก็ระยะยาวแต่ของบ้านเราไม่มีต่างคนก็ต่างเกทับบับแหลกเรื่องนโยบายเธอให้300ฉันให้500เธอให้ 15,000 ฉันให้ 20,000 ถ้ามีอย่างเงี้ยนะฮะมันก็ยิ่งไปกันใหญ่และคนที่ให้มากก็มีแนวโน้มที่จะถูกเลือกมากแต่บ้านเราไม่มีวิธีการกรองถามว่าแล้วไปดูถูกประชาชนได้ไหมว่าทำไมเขาไม่คิดคือบางอย่างเนี่ยเราไม่ทันนักการเมืองบางพวกที่เขาหลอกเอาอย่างกรณีของยิ่งลักษณ์เนี่ยก็ชัดมากพูดว่าจะกระชากค่าครองชีพในขณะนั้นทุกคนก็โอ้โหมันข้าวของมันแพงมันรู้สึกจะเพิ่มเป็น300 บาทโอ้โหมันอยากได้มากจะเพิ่มเป็น 15,000 เขาบอกต้องเนี่ยต้องพรรคเพื่อไทยเท่านั้นถึงจะสามารถทำได้แต่พอผ่านมา2 ปีเท่านั้นเองสิ่งที่พูดมาล้มเหลวและก็เป็นการล้มละลายทางเกียรติภูมิของนักการเมืองโดยสิ้นเชิงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยทั้งเรื่องของ การซื้อสิทธิ์ขายเสียงการเกิดระบบอุปถัมภ์เนี่ยก็ไม่มีการแก้ไขเลยมันก็ยังใช้ระบบเนี้ยไปเรื่อยๆนะครับอันที่2คือนโยบายก็ไม่มีการกรองเลยอันที่3คือสิ่งที่เรียกว่ากระบวนการยุติธรรมหรือระบบข้าราชการที่แข็งแรงเนี่ยก็ไม่ได้ถูกปฏิรูปวันนี้ก็ยังมีคนมีวันนี้พอพี่ให้ก็ยังไม่ถูกทำอะไรเลยไม่ถูกดำเนินคดีทางวินัยไม่ถูกดำเนินการใดๆทั้งนี้เป็นตำรวจแล้วก็ไปพบกับผู้ต้องหาไม่ใช่ผู้ต้องหาคือนักโทษหนีคดี คือมันเป็นประเทศที่ ผมว่าอะไรมันก็เกิดขึ้นได้อะไรที่มันไม่ดีมันก็เกิดขึ้นได้ภายใต้ระบอบทักษิณเนี่ยกลายเป็นว่าจากที่ว่าคำกล่าวที่ว่าอะไรนะไม่มีอะไรที่ตำรวจไทยทำไม่ได้ภายใต้ ตะวันดวงเดียวกันดวงนี้นะฮะก็กลายเป็นว่าไม่มีอะไรที่คนในระบอบทักษิณทำไม่ได้เพื่อคนหน้าเหลี่ยมๆอย่างคุณทักษิณอย่างเดียวเนี่ยมันก็กลายเป็นเรื่องแปลกประหลาดไปก็หมายความว่าเราไม่อาจจะไว้วางใจได้ว่าถ้าหากว่าเกิดเหตุสมมุติว่าจะมีพรรคกที่มันตรงข้ามกับพรรค รัฐบาลในขณะนี้หรืออดีตรัฐบาลเนี่ยไปหาเสียงในพื้นที่ซึ่งตรงข้ามกัน ก็จะถูกคุกคามและตำรวจก็อาจจะไม่สนใจ อาจจะถูกมาประทุษร้ายตำรวจก็อาจจะบอกเฮ้ยไม่ใช่เรื่องของเราเราทำอะไรไม่ได้เขาคนเยอะกว่าแล้วนี่เป็นเรื่องการเมืองเราไม่เกี่ยวแล้วก็ตีกันตายหรือว่าอาจจะไม่ได้เป็นประชาธิปไตยคือไม่ได้สามารถแสดงเสรีภาพทางความคิดได้เพราะฉะนั้นทางออกก็คือว่าข้อที่หนึ่งก็คือว่ามวลมหาประชาชนต้องช่วยกัน นะครับอธิบายให้คนที่ไม่เข้าใจว่าการปฏิรูปเนี่ย ก่อนเนี่ยมันเป็นประชาธิปไตยคือเป็นประชาธิปไตยทางตรงเป็นการมีส่วนร่วมและการตื่นตัวทางการเมือง ครั้งสำคัญสูงสุดในประวัติศาสตร์ชาติไทยเลยก็ว่าได้ ถ้าเราอธิบายตรงนี้และการต่อสู้เคลื่อนไหวที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะถึงแม้จะนำโดย กำนันสุเทพซึ่งเป็นนักการเมืองมาตลอดชีวิตและก็ประกาศกับ พี่น้องประชาชนว่าเลิกแล้วลาออกแล้วก็ท่านก็ทำอย่างเต็มที่คือลาออกจริงๆตั้งแต่ต้นเป็นคนนำแกนนำแรกๆที่ลาออกแล้วก็ประกาศชัดเจนว่าถ้าปฏิรูปได้ปฏิรูปเนี่ยนะครับท่านก็จะไม่รับตำแหน่งใดๆแล้วก็กลับบ้านไป เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานพักผ่อนซึ่งผมคิดว่าอันนี้เป็นสิ่งที่พี่น้องสามารถที่จะเชื่อถือได้เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ท่านก็ทำมาตลอดถ้าลำพังทำเพื่อประโยชน์ส่วนตนท่านเนี่ยผมคิดว่าทำเนียนๆอยู่นิ่งๆเขาเรียกเกียเสียยอมรับสมมติว่าพูดง่ายๆท่านถูกกล่าวหาในหลายคดีซึ่งเป็นคดี อาญาฉกาจฉกรรจ์ทั้งนั้นถึงประหารชีวิตถึงติดคุกตลอดชีวิตได้เนี่ยถ้าท่านแบบนิ่งๆเฉยทำแบบไม่รู้ไม่ชี้นิรโทษกรรมก็อาจจะผ่านไปในสภาซึ่งมันผ่านถึงวาระ3ซึ่งเพื่อไทยเอาแน่แล้วก็ทำแล้วก็ได้แต่ท่านก็ไม่ทำอย่างนั้นท่านก็ต่อสู้นะครับจะมีใครสักกี่คนในโลกต่อสู้เพื่อให้ตัวเองต้องขึ้นศาลในคดีอุกฉกรรจ์แบบนี้จริงไหมครับพี่น้องครับถ้าเป็นเราเราบอกเฮ้ยมันกล่าวหาถึงแม้เราจะรู้เราไม่ผิดอะแต่พอเนียนๆไปเราจะได้ไม่ต้องมีมลทินไม่ต้องวุ่นวายเราก็อาจจะได้อานิสงส์ผลประโยชน์แต่ท่านก็ไม่ได้ทำอย่างนั้น ท่านก็ออกมาต่อสู้แล้วก็ต่อสู้ยาวนานถึง6 เดือนผมก็เลยคิดว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นการทบทวนให้พี่น้องเข้าใจว่าความชอบธรรมของรัฐบาลชุดนี้มันหมดตั้งแต่วินาทีที่ประกาศหรือว่าดำเนินการยกมือผ่านวาระ3เรียบร้อยแล้วไม่ต้องรอให้ กระบวนการยุติธรรมสาวไปถึงเขาบอกว่ากระบวนการยุติธรรมที่ล่าช้าคือไม่ยุติธรรมแต่กฎแห่งกรรมมันยุติธรรมเสมอนะครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นก็อาจจะรอสักหน่อยใช้เวลาสักนิดแล้วก็ทบทวนความคิดเราผมอยากเห็นวินาทีแห่งการตื่นรู้วินาทีแห่งการเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับจากมนุษย์ที่ต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหลมาเป็นเหมือนกับอาจจะใช้คำศัพท์ที่สูงหน่อยก็คือพระโพธิสัตว์ซึ่งพี่น้องมวลมหาประชาชนเป็นได้ถ้าจิตเราสูงแล้วก็กว้างขวางพอคือหมายความว่า ยุทธศาสตร์สำคัญข้อหนึ่งก็คือการมองเห็นเพื่อนที่ไม่รู้เพื่อนที่คิดต่างจากเราเนี่ยเป็นคนที่กำลังประสบความทุกข์อยู่แล้วเราก็มีหน้าที่ช่วยเหลือเขานะครับในวันพระแบบนี้ก็ขอ สื่อสารเพียงเท่านี้พี่ๆพร้อมนะฮะพร้อมยังไม่รู้ เช็คให้ผมหน่อยแล้วกันพร้อมยังถ้าพร้อมแล้วบอกผมแล้วกันนะฮะเพราะเดี๋ยวจะเรียนเชิญ พี่ศิรินทามาร้องเพลงให้พี่น้องฟังนะครับก็อยากสรุปอีกครั้งหนึ่งว่าความเป็นประชาธิปไตยจะเกิดขึ้นได้หนึ่งประชาชนซึ่งเป็น ผู้เป็นเจ้าของอำนาจเนี่ย ได้ลุกขึ้นมาใช้อำนาจของประชาชน จากเดิมที่เราผ่านระบบตัวแทนเราก็ไม่ผ่านตัวแทนเราก็จะใช้ระบบทางตรงคือประชาชนเนี่ยคัดสรรบุคลากรที่เป็นประชาชนจริงๆไม่ได้เอี่ยวไม่ได้เกี่ยวกับกลุ่มก้อนองค์กรทางการเมือง เพราะว่าเราอาจจะเรียกว่าเราไม่ค่อยมั่นใจหรือไม่ค่อยไว้วางใจหรือใดๆก็แล้วแต่เพราะว่าเราอาจจะมองไม่เห็นว่าความดีหรือคนดีในระบบการเมืองนั้นเป็นอย่างไรแต่สิ่งสำคัญไม่อยู่ที่ว่ามีหรือไม่มีคนดีเท่านั้นนะครับพี่น้องครับ เคยมีคนตั้งคำถามว่าเคยสงสัยไหมว่าทำไมคนดีเนี่ยหายาก เคยสงสัยไหมครับ เราอาจจะเคยสงสัยว่าทำไมคนดีหายากก็คำตอบมันคือว่าก็เพราะว่าเรามัวแต่นั่งหาคนดีแต่เราไม่ค่อยพยายามจะทำความดีด้วยตัวเราเองหรือเปล่า มันก็เลยทำให้คนดีมันหายากเพราะทุกคนมัวแต่หาว่าใครดีใครดีพอเจออะไรที่ไม่ดีนิดหน่อยก็รู้สึกว่าเฮ้ย ไอ้นี่ไม่ดีจริงๆนี่นาซึ่งทุกคนเนี่ยในโลกใบนี้มันไม่มีใครที่จะ บริสุทธิ์ 100% ได้นะครับอาจจะมีก็มีน้อยนะครับแต่ความหมายผมคือว่าอย่ามัวแต่เรียกหาคนดีแต่จงเร่งสร้างความดีเพื่อให้ตนเองได้เป็นคนดีคนหนึ่งในสังคมให้ได้ก็น่าจะดีเช่นเดียวกับที่พี่น้องมวลมหาประชาชนได้เป็นคนดีด้วยการเสียสละเพื่อประเทศชาติเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ ผมก็อยากจะย้ำในวันดีๆแบบนี้นะครับว่าการสื่อสารความดีเนี่ยนะครับคือการที่เรานอกจากเรารู้ทันความไม่ดีแล้วเราก็ลุกขึ้นมาสร้างบ้านแปลงเมืองของเราการปฏิรูปมีความสำคัญมากนะครับถึงแม้จะเกิดขึ้นก่อนการเลือกตั้งหรือระหว่างการเลือกตั้งหรือการเลือกตั้งเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิรูปหรือแม้แต่หลังเลือกตั้งไปแล้วก็แล้วแต่มันก็ต้องมีการพัฒนาเขาเรียกว่าไดนามิกของการเปลี่ยนแปลงเนี่ยตลอดเวลามันไม่สามารถหยุดนิ่งและก็ไม่สามารถที่จะ ต่อไปนี้ถ้าบ้านเมืองจะเป็นประชาธิปไตยจริงๆก็คือพี่น้องประชาชนทุกกลุ่มทุกเหล่าเนี่ยต้องช่วยกันสร้างนักการเมืองดีๆต้องช่วยกันลดละเลิกการรับ อามิสสินจ้างสินน้ำใจรับการอุปถัมภ์จากนักการเมืองเพราะว่ามิฉะนั้นแล้วระบอบทุนนิยมสามานในที่ผ่านมาเราใช้ชื่อว่าระบอบทักษิณเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นอีกและก็ไม่มีวันจบสิ้นและก็หนำซ้ำก็อาจจะเปลี่ยนชื่อในอนาคตอาจจะมีใครที่ลักษณะคล้ายๆทักษิณอีกขึ้นมาก็ได้แล้วก็ทำแบบเดียวกันก็เป็นได้เพราะฉะนั้นจุดเปลี่ยนครั้งนี้ของประเทศไทยอยู่ตรงที่ว่าประชาชนเนี่ย สามารถที่จะ เขาเรียกว่ามีความพอเพียง ที่เป็นรูปธรรมเป็นความพอเพียงระดับมหภาคเป็นความพอเพียงในเชิงรัฐศาสตร์คือสามารถปกครองตนเองด้วยการรู้จักพอเป็นคนพอดีกว่าพอเป็นคนใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นหลักที่ผมคิดว่าสำคัญมากเหมือนที่ท่านอาจารย์พุทธทาสท่านบอกว่า plain living high thinking นะครับ กินอยู่อย่างต่ำแต่มุ่งกระทำอย่างสูงความหมายคือว่าเรื่องภายนอกเรื่องข้าวของเสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้ต่างๆวัตถุนิยมเนี่ยให้มองคนที่ลำบากกว่าเราต่ำกว่าเรามองแล้วไม่ใช่มองด้วยความดูถูกหรือลุกดาวหรือเหยียดหยามเขาว่าไอ้นี่มันยากจนข้นแค้น แย่หรือว่าอะไรไม่ใช่อย่างนั้นแต่มองแล้วว่าเขาก็มีเท่านั้นเขาก็ยังอยู่ได้เรามีบางทีเรามีมากกว่าเขาแล้วก็ส่วนใหญ่ก็เกินความจำเป็นด้วยทำไมเราจะ อยู่ไม่ได้แต่เรื่องภายในใจเนี่ยอย่ามองคนที่ต่ำกว่าเราให้มองคนที่สูงกว่าเราว่าทำไมถึงมีคนกล้าหาญทำไมถึงมีคนเสียสละเอามองใกล้ๆตัวเราอย่างลุงกำนันสุเทพก็ได้ว่าทำไมท่านถึงกล้าหาญเสียสละแล้วก็ท่านสามารถได้ใจคนเป็นล้านๆคนได้นะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากๆและผมคิดว่า มันก็จะช่วยทำให้พี่น้องมีกำลังใจและเราก็ผมว่าร้อยวันพันปีกว่าจะมีนักสู้กว่าจะมีวีรบุรุษขึ้นมาสักคนหนึ่งสถานการณ์สร้างวีรบุรุษแต่ไม่ได้แปลว่าคนอยากเป็นวีรบุรุษต้องไปสร้างสถานการณ์นะครับแต่หมายความว่าคนที่จะทำให้ ชีวิตของเราเนี่ยมีความหมายก็คือตัวเราเองนะครับไม่ได้เป็นใครอื่นเลยนะครับก็ขอฝากไว้ในวันวิสาขบูชานะครับวันแห่งการประสูติตรัสรู้และก็ปรินิพพานเป็นวินาทีแห่งการ เปลี่ยนแปลงวินาทีแห่งการตกผลึกวินาทีแห่งการปฏิรูปตนเองอย่างชนิดว่าเปลี่ยนจากบุคคลธรรมดาไม่ว่าจะชั้นไหนก็แล้วแต่นะครับเป็นอริยบุคคลคือคนที่สามารถที่จะ ใช้ชีวิตอย่างมีความหมายและมีคุณค่าได้นะครับเช่นเดียวกับพี่น้องมวลมหาประชาชนนะครับก็ พี่สินธรรมพร้อมไหมฮะมายังไม่ทราบมาแล้วนะครับพร้อมไหม เดี๋ยวรอทีมครับแป๊บหนึ่งเพราะวันนี้บอกว่าสิรินทาเต็มวงนะครับตอนนี้ขอบคุณคุณยายพวงรัตน์นะครับและคุณยายเย็นนะครับมอบให้คุณยายพวงรัตน์มอบให้300 บาทคุณยายเย็นมอบให้200 บาทบอกว่าเดินทางมาจากสุรินทร์เลยนะครับถ้าจะเป็นชาวนานะครับก็มอบเงินสมทบทุนมาให้500 บาทนะครับสองท่านนะครับ คุณยายเสมือนดวงใจดีนะครับอายุ หลายสิบปีแล้วนะครับประมาณ80นะครับก็มอบให้500นะครับคุณนุชสิริคุณแสงมอบให้ 1,000 บาทคุณแพมคุณออร์แกนคุณแอลนะครับจากสวิตเซอร์แลนด์นะครับก็มอบสมทบอีก 5,000 บาทนะครับขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับถ้าพี่สิรินทาพร้อม แล้วไหมครับ เดี๋ยวถ้าพร้อมก็ส่งสัญญาณให้ผมนะครับเพราะว่า เราก็มาช่วยกันในค่ำคืนนี้นะฮะผมเองก็ปกติก็จะจัดช่วงหน้าที่พลเมืองและศีลธรรมในช่วงดึกๆนะครับก็วันนี้ก็มาเวทีนี้ ครั้งแรก นะครับเมื่อวานนี้ผมไปอยู่กับหลวงปู่พุทธอิสระที่วัดอ้อน้อยนะครับก็หลวงปู่กลับวัด ครั้งแรกในรอบ4 เดือนนะครับก็ไปให้กำลังใจวันนี้ก็นำปัจจัยที่รวบรวมจากพี่ๆน้องๆนะครับ 20,000 บาทไปร่วมถวายหลวงปู่เพราะว่าหลวงปู่ก็ท่านก็เป็นนักสู้วันนี้ท่านกลับไปที่เวทีแจ้งวัฒนะแล้วก็เข้าใจว่าตอนเย็นท่านก็มาให้กำลังใจพวกเราผมก็ไปรอท่านประมาณ6 โมงก็ถวายท่านก็ส่งบุญนี้ให้กับทุกท่านด้วยนะครับได้ร่วมอนุโมทนาด้วยครับ ครับก็ หลวงปู่ก็เมื่อวานก็มีการคุยกันท่านก็จะมียุทธศาสตร์ของท่านด้วยในการเคลื่อนไหวของท่านที่จะคู่ขนานไปกับเวทีกปปส.ของเราในทุกๆพื้นที่นะครับคือวันที่18 พฤษภาคมนี้เวลาประมาณ9 โมงนะครับท่านก็จะเดินทางไปที่ วังไกลกังวลถ้ากำหนดการนี้ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับก็จะเป็นตามนี้แล้วก็จะไปถวายคืนพระราชอำนาจผมก็ได้สัมภาษณ์ท่านแล้วก็ถามท่านนะครับว่าทำไม หลวงปู่ถึงใช้วิธีนี้หลวงปู่ก็บอกว่าแต่เดิมนั้นอำนาจก็เป็นของพระมหากษัตริย์อยู่แล้วถึงแม้ว่าที่ผ่านมาท่านก็จะได้มอบให้กับ ประสบนิกรหรือปวงชนชาวไทยแล้วก็อำนาจเนี่ยในรัฐธรรมนูญก็เขียนไว้ชัดเจนว่าอำนาจเป็นของปวงชนชาวไทยแล้วก็เราได้ให้พระมหากษัตริย์ใช้นะครับผ่าน3เสาหลักของบ้านเมืองก็คือเสานิติบัญญัติใช่ไหมฮะแล้วก็เสารัฐบาลแล้วก็เสาตุลาการแต่ก็เป็นที่ทราบดีอยู่แล้วว่าในปัจจุบันนี้เนี่ย ความเป็นรัฐบาลความเป็นนิติบัญญัติที่ผ่านมาเนี่ยมันมีทั้งรูปแบบของสภาทาสเรื่องของรัฐบาลโจรนะครับแล้วก็เหลือแต่ศาลอย่างเดียวซึ่งก็ท่านก็ออกมาปฏิเสธแล้วว่าท่านไม่ได้มีหน้าที่ในเรื่องของการไปเกี่ยวข้องกับเรื่องการบริหารจัดการบ้านเมืองมีหน้าที่พิพากษาพูดง่ายๆคือเสานิติบัญญัติเขียนกฎหมายเสาบริหารคือเอาไปใช้และเสา ตุลาการคือตีความหรือบังคับนะครับให้กฎหมายนั้นเป็นไปตามที่เขียนไว้นะครับต่างคนก็ต่างทำหน้าที่กันนะครับ ดังนั้นในเรื่องการถวายพระคืนพระอำนาจก็ท่านก็หลวงปู่ท่านก็ ให้ เป็น concept ความคิดหรือกรอบความคิดชัดๆว่าเราก็ไปถวายคืนท่านแล้วก็แต่ว่าท่านจะมี พระบรมราชวินิจฉัยไปอย่างไรจะใช้หรือไม่ใช้อย่างไรผมก็ถามในมุมเหมือนกันว่าเอาแล้วหลวงปู่ไม่กังวลเหรอครับว่าคนเสื้อแดงเขาก็คิดว่าจะใช้ ให้พระองค์ใช้พระบรมราชวินิจฉัยเหมือนกันเนี่ยมันจะมีความขัดแย้งหรือว่าเป็นความหนักใจไหมหลวงปู่ท่านก็ตอบอย่างฉลาดมากว่าท่านก็บอกว่าพวกเราเนี่ยไปถวายให้แต่พวกนั้นเนี่ยต้องการได้คือต้องการให้พระ ในหลวงเนี่ยทรงมีพระบรมราชวินิจฉัยเนี่ยเพื่อที่จะ ได้มาซึ่งอำนาจของคนกลุ่มหนึ่งกลุ่มใดคือพวกเขาแต่เราเนี่ยให้ท่านและเราก็พร้อมจะปกป้องการใช้อำนาจของท่านทุกอย่างแต่ในความเป็นจริงผมคิดว่ามันก็มีรายละเอียดที่อ่อนไหวนะครับที่เราอาจจะไม่ได้คุยกันในเชิงลึกแต่ว่าเวทีนี้ก็เป็นเวทีประชาธิปไตยเวทีหนึ่งเราก็ต้องคุยกันตรงไปตรงมาในหลายๆประเด็นเพื่อให้พี่น้องเข้าใจว่าเราควรจะเดินไปทางไหนยุทธศาสตร์เราเป็นอย่างไรแต่ยุทธศาสตร์กปปส.หลักก็ฟังลุงกำนันว่าท่านจะเคลื่อนไปทางไหนแต่ของหลวงปู่พุทธอิสระท่านก็แซวๆเล็กๆน้อยๆมีคนฝากคำถามมาถามให้ผมถามท่านว่าแล้วหลวงปู่ไม่กังวลเหรอที่คนมองว่าเอ๊ะกปปส.ของแจ้งวัฒนะกับเวทีหลักเนี่ยคิดต่างกันท่านก็บอกว่า ต้องเอาคำตอบของลุงกำนันที่บอกว่ามีคนถามลุงกำนันเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมแนวยุทธศาสตร์ของแจ้งวัฒนะกับ ของกปปส.หลักเนี่ยไม่เหมือนกันท่านตอบว่าไงรู้ไหมฮะท่านบอกว่าลุงกำนันบอกว่าคุณไปดูชื่อท่านสิว่าท่านชื่ออะไรท่านชื่อพุทธอิสระไม่ใช่เหรอเพราะฉะนั้นท่านก็เป็นอิสระของท่านเองอย่างนั้นแหละนะฮะนี่คือลุงกำนันตอบถึงหลวงปู่พุทธอิสระหลวงปู่ก็เล่าให้ฟังนะครับก็เป็นอันบอกว่าต่างท่านก็ต่างมีวิธีคิดที่ผมคิดว่าก็มองกันคนละมุมแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นความสวยงามของความเป็นประชาธิปไตยนะครับคนเสื้อแดงเองก็บอกว่าทุกอย่างต้องอิงกับประชาชนก็ไม่ผิดนะครับพวกเราก็เป็นประชาชนเหมือนกันแต่ว่าเราอิงกับสิ่งที่เป็นความเชื่อและความศรัทธาในความดีงามของเราด้วยคือสถาบันพระมหากษัตริย์ส่วนเขาจะอิงหรือไม่ก็เรื่องของเขานะครับอ่ะพร้อมแล้วนะครับพร้อมแล้วนะครับอ่ะขอเสียงปรบมือให้กับสิรินทาครับในค่ำคืนนี้ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ